วิวอะวิวเป็นหมื่นนะเพราะคนแชร์ไปอีกอะ
กล้องหน้าสิ อืมมุมเสยฉันไม่เกิดเลย นี่ LIVE แล้วนะเนี่ย
ใจเย็นๆสิ
นี่ไงเห็นไหมเอาสวยเข้าไป
เนี่ย LIVE แล้วเนี่ยมีคนดูสามคนละสาม viewer
อืม โอเคสวยแล้วสวยแล้ว
สี่แปด ยอดยอดอะไร
แล้วชอบมากแล้วชอบมาก
สิบสาม viewer สวัสดี อันนี้ อันนี้ชื่ออะไรนะ แฟนเพจอะไรนะ
Million of Star
Millions of Stars ได้ข่าวว่ายอดวิวอ่ะสองหมื่นกว่า แต่ยอดกดไลค์สี่พันดูแล้วก็ช่วย subscribe ด้วย คุณปาริชาติสวัสดีค่ะ คุณเพชร
เก่ง
สวยขอบคุณค่ะคุณจุฑามาศพี่ชม
ยังในคนด้วยเนี่ย
ใช่ฉันเอง มากมากมากพี่ชมขอบคุณค่ะ สวย น่ารัก สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีทุกคนห้าสิบหก viewer แล้วเรียกคนข้างบ้านเรียกทุกคนมาดูแล้วหกสิบสองก็จะบอกว่า เออ ดูของเขาเป็นหมื่นหมื่นคนก็ช่วยกด subscribe กดไลค์เขาด้วย ใช่ไหมเขาเรียก subscribe ป่ะ กดไลค์เขาด้วยอะไรด้วย แอดมินเขาก็จะได้เออ มีกำลังใจ
หัวหน้าเขา
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้ามาลงอ่ะ
หัวหน้ามาเร็ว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 
ทักทาย เอ็ม ซี ก่อน
ทำอะไรอ่ะ
นี่นี่บอกเอาเขาเอาหน้าเข้ามาในกล้อง เออฮัลโหลฮัลโหล
นี่ไง
นี่คือ live live เฟซบุ๊กใช่ป่ะเฟซบุ๊กใช่ไหม LIve อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
แล้วหัวหน้า
ตายไปเลยก่อนออกอากาศเลยเหรอแล้วใครดูอ่ะ
ใช่ นี่เราเป็นดีเจรถบัมอยู่แล้วเราจัดรายการ
นั่นไงคนเมนอยู่
ก็มีแฟนคลับดูอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้มีเจ็ดสิบคนตอนนี้มีเจ็ดสิบเจ็ดสิบคนกำลังดูอยู่
เจ็ดสิบอ้าวคนเลิกดูไปเลย อ้าว เมื่อกี้หกสิบหกแสดงว่านางหลุดไปใช่ไหมนางไม่ได้แบบว่าเอออยากเลิกดูเรา
ข้างบนข้างบน ข้างบนเจ็ดสิบเอ็ด เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยพี่ชม LIve พี่ชมเป็นคนตลก ชอบอ่ะ เออ แกชอบก็ดีละ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ นี่มาเปิดกล้องวันแรกนี่ค่ะไม่รู้จะพูดอะไรนะ เปิดกล้องวันแรกขอบคุณค่ะหน่องเจี๊ยบสำหรับน้ำชา
ไออินนะ นี่นะคะ
ขอแก้วที่ไม่มีโลโก้ได้ไหมคะ เรายังรายการเรายังไม่มีสปอนเซอร์ พี่พี่เคนก็หล่อ โอ๊ยตลก
ก็โอ้ใช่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 
วันนี้เรามาเปิดกล้อง <laughs> อยู่พูดยังไม่จบสักที ละครเรื่องอะไรนะ คิวปิดใช่ไหมหัวหน้า
การประเทศป่ามาน
กามเทพปรับมารคิวปิด The Series วันนี้มาถ่ายวันแรก ก็มีเราทุกฉากเลย แล้วก็มีหัวหน้า อ๋อมีพี่เคน อ๋อมีน้อง มีน้องต่อด้วยน้องต่อเข้าฉากวันนี้ เฮ้ย ตกใจ เอามาช่วยฉันด้วยสิ
คนเป็นนี่ไงก็หมดนะ
หัวหน้าไม่เอาหัวหน้าพอรู้ว่าอะไรหัวหน้าแบบว่า เดินออกไปเลย
แต่เราตรงนี้
พี่ชมอยากกินด้วยหิว อยากกินเลยอาหารนกไม่อร่อยหรอก ฟองพี่น็อตฮ่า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 พี่ชมนะพี่ชมเปิดคณะตลกดีกว่า
ไอโฟนไอโฟนไอโฟน
พี่ชมกินใย
ถ่ายยิงนี้นะ
อาหารนกเราก็ประกอบไปด้วย อินทผลัม
สัญญาณไม่ดีแต่ว่าเป็นทีตอนนี้
ถั่วต่างชนิด และชาที่ไม่มีโลโก้เพราะว่าเราไม่ tie-in
<laughs> ยังไม่มีสปอนเซอร์
ต่อไปเพจนี้จะมีคนกดไลค์ประมาณ สิบห้าล้านคนแล้วเราก็จะรับ tie-in แต่ตอนนี้ เท่าไหร่นะ สี่พัน กว่าไลค์สี่พัน
สี่พันลายสี่พันลาย
แต่ยอดวิวเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นวิวแล้วก็ช่วย
ลายด้วย
ไลค์เขาด้วยเออยอดจะมาช่วยยายหรือยอดจะพูดอะไรล่ะ มาพูดเรื่องคิ้วยอดดีกว่ามาพูดเรื่องคิ้วยอด
อ่ะคิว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 
ยอดเพิ่งกันคิ้วมาใหม่ โอเคปะ
หัวเถิกมาก
ยอดเราพูดเรื่องคิ้วอยู่ จริงๆตอนแรกอะคิ้วยอดจะเป็นอย่างนี้เว้ยอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบหลังคาปึ๊บปึ๊บขึ้นไปอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นแบบ reference คือนาตาชาเปลี่ยนวิธี <laughs> แต่ว่าตอนนี้ยอดกันออกแล้วยอดน่าดู soft ขึ้นนะยอดยอดโอเคไหมคะ
แล้วเพิ่มจมูกได้อีกนิดนึง
ยอดจะเพิ่มจมูกอีก อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ว่ายอดควรเพิ่มจมูกไหมพี่ชมคิ้วสวยเราพูดเรื่องคิ้วยอดอยู่ <laughs> พี่คิดจะมาหรือยัง
เมื่อกี้จะไป
คิดไม่ได้เล่นเรื่องนี้คิดคิดเล่นอีกเรื่องนึงคิดเรื่อยๆเรื่องอีกคิดชื่ออะไรนะกามเทพอะไรนะ
ออกสุด
กามเทพออกศึกแหมตอบกันใหญ่เลยแต่ไม่มาเข้าหน้ากล้องเลย
พ่วงกับพ่วงกับพ่วงกับไม่ไรหรอ
คณะตลกเถอะพี่
แนะนำให้คนนี้คนนี้ใคร
ปาริชาตินี่คอมเมนต์บ่อยนะเนี่ยฉันจำได้
นี่แนะแนะนำที่คนนี้ใครคนนี้ใครในกองคนนี้เป็นใคร
นี่พี่ปุ๋ม พี่ปุ๋มมามาเป็นธุรกิจกอง
ไงยักษ์สลอน
วีระซาลอน
แล้วกันมานี่ก่อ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 น
เร็วมาช่วยฉัน LIVE หน่อยเร็ววีระซาลอน
เป็นสไตลิสต์
วีระซาลอนก็คือทำทุกเรื่องเลยป่ะแปดเรื่องวีระซาลอน อ้วกมา ไม่ ยังรับได้อีก
ไม่เลยใช่แล้ว
ได้ข่าวว่าวีระซาลอนคะได้ข่าวว่าตอนนี้คือคิวแน่นมากผู้จัดคนไหนติดต่อมาก็ไม่รับเลยสักเรื่องจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
คือยังรับอยู่ใช่ไหมคะ อ้าวทำไมไม่มีใครวิจารพูดซีว่ายอดควรเติมจมูกหรือเปล่าเอ่ย ทุกคนเลยเนี่ยยอดยอดควรยอดเอาขอขอโปรไฟล์สิคะโปรไฟล์สิคะอ่ะยอดบอกว่ายอดอยากทำจมูกใหม่
เพิ่ม
ควรมา อ่ะพี่ชมน่ารักอยู่นั่นแหละบอกเอายอด แบบนี้ก็สวยแล้วค่ะใช่ไหมนินัน แบบนี้ก็สวยโด่งอยู่แล้วเห็นไหมยอดยอดต้องรู้จักพอ
อืม
ใช่ไหมยอดแบบ ยอดเสพติดศัลยกรรมอ่ะไม่โอเค
ร้อยสี่
ควรอ้าวคุณมีนาบอกควรฮ่าฮ่าฮ่าไม่เติมไม่ควรเติม
ตายแล้วเสียงไม่เติมเยอะ
ไม่ควรเติมพอไหมนี่กูเราบอกพอไหม
<laughs>
ไม่ควรเห็นไหมยอด ควรมากอะยอดสับสนควร สวยอยู่แล้วค่ะแล้วก็ส่งหน้าแบบหัวเราะแต่ร้องไห้โด่งแล้วไม่ต้องเติมแล้วก็ได้อีกนิดนะคะอ๋อ
อ่า
ยอดเอาไงดีคะสำหรับ คอมเมนต์วันนี้ <laughs> ไม่มีสาระเลยอ่ะ
ร้อยหกแล้วร้อยหกร้อยแปดละอ่ะร้อยแปดละ
อืม ไม่ต้องทำแล้วพี่สวยแล้ว ไม่ เห็นไหม ใช่ใช่ใช่ที่สุดอ่ะ
เหรอพี่กี
รอพี่คิดก็บอกว่าคลิปไม่ได้เล่นเรื่องนี้ <laughs> นี่กามเทพปรับมาคิดเล่นเรื่องอะไรนะอีกทีสิออกศึก
ออกเถอะ
เอาเปื้อน อืมแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วพี่ยอด เปิดโหวตเลยไหมดี ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ เฮ้ยมาช่วยหน่อย <laughs>
ทายปัญหาสิ
ทายปัญหาว่า
ทายปัญหาชิงรางวัล
รางวัลคืออะไร คือไปทำจมูกพร้อมกับยอด อะไรเนี่ย
ทายซิวันนี้เรามีคนเข้าฉากกี่คน
เมื่อกี้พูดไปแล้วอะ
เออแต่เขายังไม่แต่ว่าคนที่มา
แล้วขับแล้วจะได้อะไร
เนี่ย
พูดพูดคนที่ตอบถูกจะได้อะไร อ๋อ
เออพรุ่งนี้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 
อ่ะพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ผู้จัดการบอกให้โปรโมท
เราไปที่ห้างใช่ไหม
มิว Central Festival ขอขอโทรศัพท์หน่อยสิ อ้าวโทรศัพท์ฉันก็ไม่มีรายละเอียดเรื่องงานอยู่ดี
เซ็นทรัลเฟสติวัลซัมซุง
อืม พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
ตู้เย็นใช่ไหมงานตู้เย็นปะ
งานตู้เย็นพรุ่งนี้งานตู้เย็น ไปแล้วก็ซื้อตู้เย็นด้วยนะ
ใช้ดีตู้เย็นใช้ดีจริงๆของสด
อืม ใช่ Twin Cooling Plus อ้าวไหนบอกเรายังไม่ tie-in เพจเราเรา tie-in แล้วเนี่ย พี่ชมเมื่อไหร่จะมีน้องยัง
โอ้โห
พะนี้วันหวยออก
ไม่ ให้ยาต้องตั้งหาใครอยากมีอะไรสัมภาษณ์ชมถามมาเลยค่ะถ้าชมตอบได้เราตอบ
ก็นี่ไงนางถามแล้วเนี่ย
เออ
พี่ชมเมื่อไหร่จะมีน้องยัง
เออ
พี่ชมสวยขอบคุณไม่มีตังค์ ไปดูเฉยๆก็ได้ <laughs> รัก ชนนะดา
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดวิวเฮ้ยไม่มีคนเลยอะเพจนี้แบบง่อยมากเลยอะ
ร้อยยี่สิบสองค่ะ
ฉันไป LIVE กับกะละแมดีกว่าแล้วเขายังมีคนดูเยอะแยะอุ้ยของไหว้
อ่ะให้ดู
เมื่อเช้าเขามีบวงสรวงกันเบาๆเราควรจะกินอะไรระหว่างขนมชั้นเปียกปูน
ไหน
ทอง
ไม่มีหนมชั้น
อ๋อนี่อ๋อไม่มีว่ะอันนี้เปียกปูนแต่ฉัน request ขนมชั้นไปแล้ว
ตัวเอง ตัวเองตัวเอง ขนมชั้นหน่อย
ฝอยทอง
หนมชั้น
ทองหยอดอันนี้คืออะไรขนมตาล
สีอะไร ขนมชั้นให้น้องอ่ะ
อืม
มันมีสีชมพูอันเดียว
อยากเห็นชุดพี่ชมจังเอาอยากเห็นชุดพี่ชมจังว่ะไทยอินนะชุดไม่
สีเขียวสีดำนี่คือเปียกปูนตัวเอง
เซนเฟส
ได้นะ
เซนเฟสมากี่โมงพี่ชมคืออะไรวะ ยังไม่มีคนตื่นอ๋อเฮ้ยสายมากแล้วนะ รอพี่ชม LIVE พี่กะละแม แอบเจ้านายดูแวะ กินหมดเลย สวัสดีค่ะพี่ชมฮามากมาก นี่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรตลกเลยนะเอายังอ่ะ
หนุ่มท่านสีชมพู
หนุ่มชั้นสีชมพูมีมะ
ใช่ มีที่เป็นถาดพลาสติกอะตัวเองอันนี้มันเปียกปูนที่รัก จ้าขอบคุณจ้า
อยู่แบบอยากกินฝอยทอง พี่ชมระวังอ้วนอันเนี้ยเราแบบว่ากินเพื่อความเป็นสิริมงคลใช่ไหม
นู่นถ้วยฟูอยู่นู่น
อืมชานี่ดีนะ
นะ
ชานี่ดี อ๋อเรามาจากบ้านเหรออ๋อ
เราก็พกทุกอย่างมา
เริ่มสะดุดแล้ว พี่ชมขอหวยสองตัว
หนึ่ง
ย่าเป็นคนตลก ย่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
กินเข้าไปก่อน
ย่า ย่าควรจะไปทำงานแล้วไหม นะ นี่ก็ขนาดไม่รู้จะพูดอะไรนี่ก็เพ้อเจอมาได้สิบนาทีกว่าละ จะไปแล้วนะ โจลี่โจ ฉันเห็นโจลี่โจ โจลี่โจ โจลี่โจจอย อ๋อโจลี่ โจลี่โจน่ารักโอ้โหอวยกันเองว่ะ ไปแล้วโจลี่โจกว่าจะมาย่าจะไปแล้วนะว่าย่าหมดมุกแล้วย่าไม่รู้จะพูดอะไรพี่ชมหัวเราะให้ฟังหน่อยน้องพี่ไม่ได้บ้านะ <laughs> พอละ เหมือนคนบ้าจริงว่ะ ไม่เหมือนหรอ ไปละเดี๋ยวค่อย LIVE ใหม่ใช่ไหมปิดยังไงอะ finish อย่าเพิ่งไป อย่าไป อย่าไปอย่าไปอย่าไป ไปแล้วไปแล้วดูย้อนหลังเอาแล้วกันใช่ไหมมันดูย้อนหลังได้ไปแล้วนะเพิ่งเปิดมาดูเองเสียใจฉันเสียใจกับคุณด้วยจริงๆค่ะฉันไปละ <laughs> บ๊ายบาย อ้าวปิดไม่ได้อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ยอดกันออกแล้วยอดน่าดู soft ขึ้นนะยอดยอดโอเคไหมคะ
แล้วเพิ่มจมูกได้อีกนิดนึง
ยอดจะเพิ่มจมูกอีก อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ว่ายอดควรเพิ่มจมูกไหมพี่ชมคิ้วสวยเราพูดเรื่องคิ้วยอดอยู่ <laughs> พี่คิดจะมาหรือยัง
เมื่อกี้จะไป
คิดไม่ได้เล่นเรื่องนี้คิดคิดเล่นอีกเรื่องนึงคิดเล่นเรื่องเรื่องอีกคิดชื่ออะไรนะกามเทพอะไรนะ
ออกศึก
กามเทพออกศึกแหมตอบกันใหญ่เลยแต่ไม่มาเข้าหน้ากล้องเลย
พ่วงกับพ่วงกับพ่วงกับไม่ไรหรอ
คณะตลกเถอะพี่
แนะนำให้คนนี้คนนี้ใคร
ปาริชาตินี่คอมเมนต์บ่อยนะเนี่ยฉันจำได้
นี่ แนะแนะนำที่คนนี้ใครคนนี้ใครในกองคนนี้เป็นใคร
นี่พี่ปุ๋ม พี่ปุ๋มมามาเป็นธุรกิจกอง
นี่ไงยักษ์สลอนยักษ์สลอน
วีระซาลอน
แล้วกันมานี่ก่อนมานี่กันมานี่กันมานี่กัน
เร็วมาช่วยฉัน LIVE หน่อยเร็ววีระซาลอน
เป็นสไตลิสต์
วีระซาลอนก็คือทำทุกเรื่องเลยป่ะแปดเรื่องวีระซาลอน อ้วกมา
ไม่
ไม่ยังรับได้อีก
ไม่ใช่แล้วแกพูดสั้น
ได้ข่าวว่า วีระซาลอนคะได้ข่าวว่าตอนนี้คือคิวแน่นมากผู้จัดคนไหนติดต่อมาก็ไม่รับเลยสักเรื่องจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
คือยังรับอยู่ใช่ไหมคะ อ้าวทำไมไม่มีใครวิจารพูดซีว่ายอดควรเติมจมูกหรือเปล่า เอ่ย ทุกคนเร็วเนี่ยยอดยอดควรยอดเอาขอขอโปรไฟล์สิคะโปรไฟล์สิคะอ่ะยอดบอกว่ายอดอยากทำจมูกใหม่
เพิ่ม
ควรมา อ่ะพี่ชมน่ารักอยู่นั่นแหละบอกเอายอด แบบนี้ก็สวยแล้วค่ะใช่ไหมนินัน แบบนี้ก็สวยโด่งอยู่แล้วเห็นไหมยอดยอดต้องรู้จักพอ
อืม
ใช่ไหมยอดแบบ ยอดเสพติดศัลยกรรมอ่ะไม่โอเค
ร้อยสี่
ควรอ้าวคุณมีนาบอกควรฮ่าฮ่าฮ่าไม่เติมไม่ควรเติม
ตายแล้วเสียงไม่เติมเยอะ
ไม่ควรเติมพอไหมนี่กูเราบอกพอไหม
<laughs>
ไม่ควรเห็นไหมยอด ควรมากอะยอดสับสนควร
อ่า
สวยอยู่แล้วค่ะแล้วก็ส่งหน้าแบบหัวเราะแต่ร้องไห้โด่งแล้วไม่ต้องเติมแล้วก็ได้อีกนิดนะคะอ๋อ
อ่า
ยอดเอาไงดีคะสำหรับ คอมเมนต์วันนี้ ไม่มีสาระเลยอ่ะ
ร้อยหกแล้วร้อยหกร้อยแปดละอ่ะร้อยแปดละ
อืม ไม่ต้องทำแล้วพี่สวยแล้ว ไม่ เห็นไหม ใช่ใช่ใช่ที่สุดอ่ะ
เหรอพี่กี
รอพี่คิดก็บอกว่าคิดไม่ได้เล่นเรื่องนี้ <laughs> นี่กามเทพปรับมาคิดเล่นเรื่องอะไรนะอีกทีสิออกศึก เอาเปื้อน อืมแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วพี่ยอด เปิดโหวตเลยไหมดี ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ เฮ้ยมาช่วยหน่อย
ทายปัญหาสิ
ทายปัญหาว่า
ทายปัญหาชิงรางวัล
รางวัลคืออะไร คือไปทำจมูกพร้อมกับยอด อะไรเนี่ย
ทายซิไม่ลงคนเข้าฉากกี่คน
เมื่อกี้พูดไปแล้วอะ
เออแต่เขายังแต่ว่าคนที่มา
แล้วแล้วจะได้อะไร
เนี่ย
พูดพูดคนที่ตอบถูกจะได้อะไร อ๋อ
เออพรุ่งนี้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 
อ่ะพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ผู้จัดการบอกให้โปรโมท
เราไปที่ห้างใช่ไหม
มิว Central Festival ขอขอโทรศัพท์หน่อยสิ อ้าวโทรศัพท์ฉันก็ไม่มีรายละเอียดเรื่องงานอยู่ดี
เซ็นทรัลเฟสติวัลซัมซุง
อืม พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
ตู้เย็นใช่ไหมงานตู้เย็นปะ
งานตู้เย็นพรุ่งนี้งานตู้เย็น ไปแล้วก็ซื้อตู้เย็นด้วยนะ
ใช้ดีตู้เย็นใช้ดีจริงๆของสด
อืม ใช่ Twin Cooling Plus อ้าวไหนบอกเรายังไม่ tie-in เพจเราเรา tie-in แล้วเนี่ย พี่ชมเมื่อไหร่จะมีน้องยัง
โอ้โห
พะนี้วันหวยออก
ไม่ ให้ยาต้องตั้งหาใครอยากมีอะไรสัมภาษณ์ชมถามมาเลยค่ะถ้าชมตอบได้ออกอากาศ
ก็นี่ไงนางถามแล้วเนี่ย
เออ
พี่ชมเมื่อไหร่จะมีน้องยัง
เออ
พี่ชมสวยขอบคุณไม่มีตังค์ ไปดูเฉยๆก็ได้ รัก ชนนะดา
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด viewer เฮ้ยไม่มีคนเลยอะเพจนี้แบบง่อยมากเลยอะ
ร้อยยี่สิบสองค่ะ
ฉันไป LIVE กับกะละแมดีกว่าแล้วเขายังมีคนดูเยอะแยะอุ้ยของไหว้
อ่ะให้ดู
เมื่อเช้าเขามีบวงสรวงกันเบาๆเราควรจะกินอะไรระหว่างขนมชั้นเปียกปูน
ไหน
ทอง
ไม่มีหนมชั้น
อ๋อนี่อ๋อไม่มีว่ะอันนี้เปียกปูนแต่ฉัน request ขนมชั้นไปแล้ว
ตัวเอง ตัวเองตัวเอง ขอขนมชั้นหน่อย
ฝอยทอง ทองหยอดอันนี้คืออะไรขนมตาล
สีอะไร ขนมชั้นให้น้องอ่ะ
อืม
มันมีสีชมพูอันเดียว
อยากเห็นชุดพี่ชมจังเอาอยากเห็นชุดพี่ชมจังว่ะไทยอินนะชุดไม่
สีเขียวสีดำนี่คือเปียกปูนตัวเอง
เซนเฟส
ได้
เซนเฟสมากี่โมงพี่ชมคืออะไรวะ ยังไม่มีคนตื่นอ๋อเฮ้ยสายมากแล้วนะ รอพี่ชม LIVE พี่กะละแม แอบเจ้านายดูแวะ กินหมดเลย สวัสดีค่ะพี่ชมฮามากมาก นี่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรตลกเลยนะเอายังอ่ะ
ขนมชั้นสีชมพู
หนุ่มชั้นสีชมพูมีมะ
ใช่ มีที่เป็นถาดพลาสติกอะตัวเองอันนี้มันเปียกปูนที่รัก จ้าขอบคุณจ้ะ
อยู่แบบอยากกินฝอยทอง พี่ชมระวังอ้วนอันเนี้ยเราแบบว่ากินเพื่อความเป็นสิริมงคลใช่ไหม
นู่นถ้วยฟูอยู่นู่น
อืมชานี่ดีนะ
นะ
ชานี้ดี อ๋อเรามาจากบ้านเหรออ๋อ
เราก็พกทุกอย่างมา
เริ่มสะดุดแล้ว พี่ชมขอหวยสองตัว
หนึ่ง
ย่าเป็นคนตลก ย่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
วิวอะวิวเป็นหมื่นนะเพราะคนแชร์ไปอีกอะ
กล้องหน้าสิ อืมมุมเสยฉันไม่เกิดเลย นี่ LIVE แล้วนะเนี่ย
ใจเย็นๆสิ
นี่ไงอย่างนี้เอาหวยเข้าไป
เนี่ย LIVE แล้วเนี่ยมีคนดูสามคนละสาม viewer
อืม โอเคสวยนะสวย
สี่แปด ยอดยอดอะไร
แล้วชอบมากแล้วชอบมาก
สิบสาม viewer สวัสดีอันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะแฟนเพจอะไรนะ
Million of Star
Millions of Stars ได้ข่าวว่ายอดวิวอ่ะสองหมื่นกว่าแต่ยอดกดไลค์สี่พันดูแล้วก็ช่วย subscribe ด้วยคุณปาริชาติสวัสดีค่ะคุณเพชร
เก่ง
สวยขอบคุณค่ะคุณจุฑามาศพี่ชมใช่ฉันเอง
แล้วใน follower
มากมากมากพี่ชมขอบคุณค่ะสวยน่ารักสวัสดีค่ะคุณ สวัสดีทุกคนห้าสิบหก viewer แล้วเรียกคนข้างบ้านเรียกทุกคนมาดูแล้วหกสิบสอง ก็จะบอกว่าเออดูของเขาเป็นหมื่นหมื่นคนก็ช่วยกด subscribe กดไลค์เขาด้วยใช่ไหมเขาเรียก subscribe ป่ะ กดไลค์เขาด้วยอะไรด้วยแอดมินเขาก็จะได้เออมีกำลังใจ
หัวหน้าเขา
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้ามาลงอ่ะ
หัวหน้ามาเร็ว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 
ทักทาย เอฟ ซี ก่อน
ทำอะไรอ่ะ
นี่พี่บอกเอาเขาเอาหน้าเข้ามาในกล้อง เออฮัลโหลฮัลโหลนี่คือ
นี่ไง
live live เฟซบุ๊กใช่ป่ะเฟซบุ๊กใช่ไหม LIVE อ๋อแล้วหัวหน้า
ใช่ใช่ใช่
ตายไปเลยก่อน ออกอากาศเลยเหรอแล้วใครดูอ่ะ
ใช่ นี่เราเป็นดีเจรถบัมอยู่นะเราจัดรายการ
นั่นไงคอมเมนต์อยู่
ก็มีแฟนคลับดูอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้มีเจ็ดสิบคนตอนนี้มีเจ็ดสิบเจ็ดสิบคนกำลังดูอยู่
เจ็ดสิบอ้าวคนเลิกดูไปเลยเอ้า เมื่อกี้หกสิบหกแสดงว่านางหลุดไปใช่ไหมนางไม่ได้แบบว่าเอออยากเลิกดูเรา
ข้างบนข้างบน ข้างบนเจ็ดสิบเอ็ด เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยพี่ชม LIVE พี่ชมเป็นคนตลก ชอบอ่ะเออแกชอบก็ดีละ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะนี่มาเปิดกล้องวันแรกนี่ขนาดไม่รู้จะพูดอะไรนะเปิดกล้องวันแรกขอบคุณค่ะหนองเจี๊ยบสำหรับน้ำชา
ไออินนะ นะคะ
ขอแก้วที่ไม่มีโลโก้ได้ไหมคะเรายังรายการเรายังไม่มีสปอนเซอร์ พี่พี่เคนก็หล่อโอ๊ยตลก
ก็โอ้ใช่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 
วันนี้เรามาเปิดกล้องอยู่พูดยังไม่จบสักทีละครเรื่องอะไรนะ คิวปิดใช่ไหมหัวหน้า
การประเทศป่ามาร
กามเทพปรับมารคิวปิด The Series วันนี้มาถ่ายวันแรกก็มีเราทุกฉากเลยแล้วก็มีหัวหน้าอ๋อมีพี่เคน อ๋อมีน้องมีน้องต่อด้วยน้องต่อเข้าฉากวันนี้ เฮ้ย ตกใจ เอามาช่วยฉันด้วยสิ
คนเป็นนี่ไงก็หมดนะ
หัวหน้าไม่เอาหัวหน้าพอรู้ว่าอะไรหัวหน้าแบบว่าเดินออกไปเลย พี่ชมอยากกินด้วยหิวอยากกินเลยอาหารนกไม่อร่อยหรอก
ไอโฟนไหน
ตองพี่น็อตฮ่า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 พี่ชมนะพี่ชมเปิดคณะตลกดีกว่า
ไอโฟนไอโฟนไอโฟน
พี่ชมกินใย
ถ่ายหนึ่งไม่ได้
อาหารนกเราก็ประกอบไปด้วย อินทผลัม
สัญญาณไม่ดีแต่ว่าเป็นอีตอนนี้
ถั่วต่างชนิด และชาที่ไม่มีโลโก้เพราะว่าเราไม่ tie-in
ยังไม่มีสปอนเซอร์
ต่อไปเพจนี้จะมีคนกดไลค์ประมาณ สิบห้าล้านคนแล้วเราก็จะรับ tie-in แต่ตอนเนี้ย เท่าไหร่นะ สี่พัน กว่าไลค์สี่พัน
สี่พันลายสี่พันลาย
แต่ยอดวิวเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นวิวแล้วก็ช่วย
ลายด้วย
ไลค์เขาด้วยเออยอดจะมาช่วยยายหน่อยยอดจะพูดอะไรละ มาพูดเรื่องคิวยอดดีกว่ามาพูดเรื่องคิวยอด
อ่ะคิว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 
ยอดเพิ่งกันคิ้วมาใหม่ โอเคปะ
หัวเถิกมาก
ยอดเราพูดเรื่องคิ้วอยู่ จริงๆตอนแรกอะคิ้วยอดจะเป็นอย่างนี้เว้ยอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบหลังคาปึ๊บปึ๊บขึ้นไปอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นแบบ reference คือนาตาชาเปลี่ยนวิธี